ดวงตะวันลับฟ้าไม่ลาลับ รุ่งอรุณย้อนกลับฉากความหมายส่องสว่างกลางสวงดวงแสงคลายใช่จะหายจากฟ้ามีมาเยือนยามอาทิตย์อัสดงลงจากฟ้าถึงเวลาคลายเหนื่อยหนักเคยหักโหมเพื่อวันพรุ่งรุ่งแจ้งแสงฉโลมขึ้นท้าโถมบนโลกล่าอีกคราเอ่ยพวกเราสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรีขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในลำดับที่แปดอาทิตย์อับแสง เคยชม รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงองค์สุริยะแสงส่งปวงชีวิตในโลกดำรงร่างใจ ร้างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน ไกล กัน พาพรันใจครวญ ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้าวรวนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฟื้นใจ ไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟ รน ที่ว่า สางยามห่างดวงกมล สุริยมองมนปวงชีวิตในโลกอับจนเสื่อมทราม หวัง คอย คอยเฝ้า มองยาม จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยามคืนคง
สวยสดงดงามมากนะครับสำหรับกศนจังหวัดปราจีนบุรีขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งครับ รับรองนะครับว่าหลายๆคนนั่งในที่นี้ขนลุกนะฮะ ต่อไปจะเป็นการ ตอบคำถาม นะครับ พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ในขออภัยครับโครงโครงการพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านชอบโครงการไหน เพราะเหตุใด
ค่ะ โครงการนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่น้องหมูแฮมชอบนะคะ โดยส่วนตัวแล้ว น้องหมูแฮมชอบการขับร้องบทเพลงค่ะ น้องหมูแฮมชอบการร้องเพลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเล็งเห็นนะคะ ทรงเห็นคุณค่าของนักดนตรีทุกคน ท่านใช้นะคะ ความสามารถของท่านแต่งบทเพลงพระราชนิพนธ์ขึ้นมา อย่างเช่นบทเพลงอาทิตย์อับแสงค่ะ ความหมายของบทเพลงอาทิตย์อับแสงนะคะ ก็คือเปรียบเทียบความรักกับธรรมชาติค่ะ เมื่อยามที่เรามีความรักก็จะมีความสุข แต่เมื่อยามความรักของเราเนี่ยห่างไกลไป ก็จะมีความทุกข์ เปรียบตัวน้องหมูแฮมเป็นกับดวงอาทิตย์ค่ะและเปรียบนักแสดงทุกท่านดั่งท้องฟ้า วันนี้น้องหมูแฮมก็จะเป็นดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆที่ทำให้ทุกท่านและทุกคนมีรอยยิ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะในลำดับต่อไปนะคะก็มาฟังข้อคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการของเราค่ะเรียนเชิญท่านแรกก่อนนะคะท่านเป็นประธาน คณะกรรมการค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ด้านการร้องนะคะ เยี่ยมมากนะคะ อักขระทุกอย่างได้อารมณ์หมดนะคะ ช่วงจังหวะทำนอง พร้อมพร้อมพร้อมที่สุดนะคะ จากที่ดูมานะคะ การแต่งกงแต่งกายก็ดูสง่านะคะ การร้องการท่วงทำนองกะอากัปกริยาในการขับเคลื่อนบทเพลงนะคะ เยี่ยม